ชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่อ่าสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและนี่คือบรรยากาศการเดินทางบนถนนสายพหลโยธินนะครับ หรือทางหลวงสายเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณปั๊มปตท หน้าทางเข้าเขื่อนภูมิพลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่าครับว่าการเดินทางในช่วงที่มีการผ่อนคลายโควิดอย่างมากแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะฮะ และนี่ก็คือบรรยากาศของปั๊มปตทบริเวณหน้าทางเข้าเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ นี่เลยทุกคนโหรถเยอะเลยนะครับ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือน ก่อนที่จะมีโควิดกันแล้วนะฮะ รถจอดเต็มเลยครับ ตั้งแถวกันออกมาสองแถวสามแถวเลยนะฮะทุกคน นี่ เราก็คงใกล้จะได้เดินทางกันแล้วฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มออกจากลำปางมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอดูคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ ขอบคุณและขอฝากช่องชาวาชีไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ